สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม RoV นะครับ วันนี้อยู่ในกับ Florentino การรำมั่วนะครับ ก็ เราไม่ได้เล่น Florentino มาตั้งนานแล้วนะ ก็อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะที่เล่นฟอร์เรนหรือเปล่านะ น่าจะใช่แหละ เพราะผมไม่ค่อยได้เล่นฟอร์เรนให้ทุกคนดูนะ ก็น่าจะกากอะ แต่อันนี้โล่ม่วงแล้วใกล้จะโล่ตันแล้วนี่เล่นแบบกาวๆจนแบบโล่ใกล้ตันแล้ว อยู่ดีก็เขาจะสู้ทีมมันได้บางทีมเราแล้วก็โลมนะ ยังไงเนี่ย <laughs> มาถึงก็ปาดอกว่าวเลยนะ จะไหวไหมเนี่ย ทำไมดูเราช้าผิดปกตินะ เอาแล้ว ไหวหน้าไหวหน้า ว่าแต่เขาไม่ออกรองเท้าก่อนเหรอ ต้องเธอดูเอ้าโหอะไรเนี่ย ดอกออโต้อะไรกันเนี่ย อย่าไว้ใจดอกออโต้ <laughs> นี่อยู่ตัวออกกันเลย เฮฟิกเกอร์ละ รู้สึก Wi-Fi มันแหลกๆนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นเน็ตตัวเองก่อนเดี๋ยว โอเค ยังไงยังไง อะไรอะไร นี่เนี่ย นี่เดี๋ยวดอโลช่วยนะ ไม่ช่วยนี่ก็อาจจะแห้งได้ ไม่ค่อยมั่นใจในฝีมือฟอร์เรนเท่าไหร่ อันนี้ผมเอารูนที่16อะนะที่ใช้รูน กับฟอร์เรนอยู่ พลังแฝงเดฟเนตดูเอล ขอคีสักหน่อยละกัน คีแรกที่ผมจะออกเป็นตัดเลือดดีกว่า น่าจะคุ้มกว่า เฮ้ยเดี๋ยว ช่วงนี้ดอกมันรุนนะ ผมกดค้างไว้แล้วอยู่ดีดอกไปเล็งไปทางอื่นแล้วผมรีบปล่อยเกินอะไรวะเนี่ยเรียบร้อย ไปก็ได้ครับไปก็ได้ครับไม่ยุ่งครับ การรำแบบกาวๆเป็นไงล่ะยังไม่ได้รำเลยอันนี้ปาดอกไม่โดนเลย และ support ยังไงข้างบน โอ้ยสวยแล้วเนี่ย เฮ้ยข้างบนไหววะเนี่ย ไหวเก็บยับแล้วเนี่ย เฮ้ยพอเดินเติมวนนั่นเอาว่าไหนเนี่ย เฮ้ย เกินไฟคอเลนเกินไฟ เดี๋ยวผมจะหนักคอเลนนะมันต้องมากลาง เฮ้ยเอ็นดอเกินว่ะ คอเลนคาบ้านเลยสวยอยู่สวยอยู่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะข้างบน เฮ้ยนกไกลเกิน ไหนเดินเข้ามาไหม พอในเวล6เท่ากันตอนนี้ ยังไงยังไงยังไงกูนี่แหละยังไง ขอโทษขอโทษขอโทษ เลือดมันเด้งว่ะ เราไม่ครบดอก เรียบร้อย มาสิเพื่อนมาเราสู้เพื่อนมาเราสู้ เพื่อนมาเราสู้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเลยสวย กาสปินเข้าไปอ่ะกลัวโดนบาดตายก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ กลับไปเอาก่อนเล็กก่อนดีกว่า พอในน้องคงรำคาญละ โดนก่อนเล็กนี่ตายไว้เนี่ย ไอ้ โอ้ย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 เกือบโดนก่อนเล็กนี่ตาย อันนี้กลับจริงละ เดี๋ยวนอมาแท็กเวฟละ นายคอเล่นเล่นยากนะเล่นยากนะ ยังไง ผมล่างแตกโอเคสวย เยี่ยมไปเลย วันนี้ว่างเสียเทีย อะไรเอาก็ได้นะจริงๆอ่ะเอาก็ได้นะ คนระเบิดฆ่าตัวตายเฉยเลย เดี๋ยวยังไม่ครบสแต็กนะรีบรีบกดไว้ไหน ไว้ยังไงวะเนี่ย เอาไว้เอาเลยกัน ข้างบนขอเล่นหน่อยได้ไหม ตอนนี้สกอร์0-3ยังไม่ได้เลย โอเคได้ตัวหนึ่ง เฮ้ยฟอร์เรนยังไงเนี่ย ฮะ ตอนนี้ล่างโดนนะเดี๋ยวลงไปกันกัน สวัสดีซีเรเทีย เฮ้ยโดนแล้วเนี่ย เฮ้ยต่อยโดนต่อยโดน โอ้แรดถ่ายไปนู่นละ เฮ้ยนิดเดียวขอทีนึงเออได้แตะ <laughs> ขอแตะทีนึง ได้อยู่นะเนี่ย เดี๋ยวรอเล่นดี โอเค ได้อยู่ ช่วงนี้จะหัดเล่นตัวนี้ให้มันคล่องขึ้นนะ ก็เห็นว่าคนเล่นมันช่ำดีก็ นี่ก็เราฝึก โอเค เสียเทียมาไหม โหแบบเปิด โอ้โหว้าว เรียบร้อย ชี้เลยแล้วกัน ไม่อยากออกกรอบละ อยากเน้นแรงๆ โอ้ยใจเย็น แต่เราว่ามันก็วางไว้นะบางที โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็น โอ้โหเรียบร้อย ขนาดนี้ออกกรอบเหอะ <laughs> เดี๋ยวไม่รอดเอาเป็น เฮลเพนงั้นเหรอฟอร์เรนออกโอดินวิวไม่รู้ดีหรือเปล่านะ ออกเพราะเฉียบไม่ได้ติด มันทับกับออมิอาร์มงั้นก็เป็น เพอร์เฟกต์แมกเนตว่ะออกเป็นหมัดเหรอ เฮ้ยไอทีมันเป็น carry งั้นผมออกไปนี้ดีกว่านะ เชียร์ออฟลอส น่าจะคุ้มกว่า มาเสียเทียนัน อย่าน้อยยังไง นี่โอ้โหเอียนน้อยสวย จริงเราขอคีบหน่อยก็ได้นะอีนดอร์นะ จะเป็นเพราะคุณมาก เอียนดอร์ตามไปทุกที่เลย โอ้ เอาจริงนะกูให้กูหน่อยก็ได้นะ กูไปไหนมันตามมาทุกที่เลย ดีว่างดีว่าง เสียเที่ยวแรงจังวะ โหเยนดอตาย เด็ดเกมแล้วไงเยนดอเล่นยากแล้ว เฮ้ย ใจเย็น มึงใจเย็นนี้ มึงใจเย็น โหฟิกขนาดนี้ไล่ตามกูเลยเหรอ ใจเย็นเพื่อน อยากได้กูว่าสินะ เจอเมลเพนออกขี้ไม่น่าจะคุ้มนะงั้นเดี๋ยวผมขึ้นดาบแดงออกจากเคียวร้อนเลยนะ อันนี้ถอยก็ไม่น่าจะไม่เข้าออก เฮ้ยคิววนน่าสนใจ ไบรท์อยู่ซ้าย โอ้ยเพื่อนใส่เกินบางที ขอรัดหน่อยขอรัดหน่อย เออสวยแล้วเนาะ เสียเทียวนะ กูอัดอีกไล่เลยด้วยนะ <laughs> ว้าว อันนี้ว้าว นี่เอส ควาดคิวเนี่ย นี่ตัวเดียวก็ไม่กล้านะจริงๆ เฮ้ยหอยขึ้นไม่เป็นไรงั้นขึ้นเจ้าก่อสองอันแล้วกัน ไม่ใช่2อันดิ จริงๆผมอยากเอาดาบแดงนะแต่ไม่เป็นไรออกมาละ ไม่ทันละ ขอเอามังกรใหญ่ก่อนได้เพื่อน มา ทำ quest เราไม่ครบดอกด้วยนะ ผมไม่เก็บดอกงงเลย เฮ้ยโอ้โห มันเห็นกูแล้ว นี่ไอ้ชิบหายแล้ว โอ้ยมาแบบรวดเร็ว อะไรครับเนี่ย มาเร็วแล้วก็หายเร็วด้วย ขอตานี้คงไม่ต้องเล่นแล้วมั้งเพื่อนจบเลยอย่างเงี้ย และ support มันเอา ดูเอ็นน้อยดูเอ็นน้อยนี่เอ็นน้อยเล่นเริ่มเล่นไม่ได้แล้วไงมันจะเจอไวโอเลตเกม คุณเจเอลสุยังไง เอ้ยไบมันไม่ไล่ต่ออย่างงี้โอ้เอลสุอย่างเงี้ยไปสู้มันต่อ เอลสุ โอ้หาเรื่อง กูไปหาผมเล่นเลยวะเนี่ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วปลาดอกไม่โดน โอ้ปลาดอกไม่โดนแห้งเลย รอครูดาวอีกประเด็นเมื่อกี้ ถ้าดอกมาเร็วกว่านี้นะน่ายังพอลำสวยหลุด ลำสวนไม่ใช่ลำสวยเลยนะ คนดูต้องเข้าใจด้วยนะครับผมฝึกเล่นนะ อาจจะเล่นไม่ค่อยแบบลำไม่ค่อยช่ำเท่าไหร่ปลาดอกก็ว่าวบ่อยเกิน ลงคลิปบ้าคิวมาเยอะแล้วขอลงคลิปแบบแจกเยอะๆหน่อยตอนนี้ สกอร์ 3-3 เนี่ยโอ้โห โอ้โหไบรท์ ยูโนไอผมขึ้นไปก่อเกิดเดียว เฮ้ยเล่นได้นะ โหไอโอแรงจัด ไอโอเริ่มเกิดแล้วนะ โอเค เดี๋ยวดันวนแล้วกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยไว้ใจดอก auto เท่าไหร่เลยเล็งเองหรอมั้งอย่างเงี้ย แต่ว่าที่บางคนเขากด auto แล้วมันแบบ มันเร็วกว่าไงแล้วเราไปเล็งเองมันช้า แต่บางทีมันกด auto มันแบบ ดอกมันไม่โดนอ่ะดิเอ้ยทำอะไรเนี่ย ผมทำอะไร ผมทำอะไรเมื่อกี้ โอ้ยเขินแป๊บ กูกลับดีกว่า อยู่ ช่วยนะครับเมื่อกี้ผมอันตีลั่นไป เรียบร้อยเลยเกือบแห้ง ปวดหัวพูดไง เดี๋ยวต้องใช้สมาธิสักหน่อย เรียนนอกูโดนเล่นละเรียบร้อย วันนี้แล้วสิ เดี๋ยวโห ไม่ดีมั้ง เฮ้ยได้พอเล่นโอนึงแล้วนะ เฮ้ยข้างล่างเล่นได้นะ มาไว้ไม่อยู่นะ โอ้โหติดกำแพงลง14 วิ 12 วิ
My heart rages around like an ocean
ถ้าขึ้นดาวคิดว่าจะแรงกว่าวะ
because there are
เออคิวสุดท้ายเอาความเกิด มาได้ฟ้ามาคูลดาวสกิลหน่อย โอ้โห แบบนี้จบได้เลยนะจริงๆอ่ะ เอ้ยไม่ได้เล่นเลยตอนนี้ เอ้ยฆ่าก่อนไหม โอเคจบก็จบ โอเคครับก็ จบไปแล้วนะกับเกมกาวๆนะ ทั้งอันติลั่นบ่อยมากปาดอกไม่เดิน อันติลั่นเข้าวงนี่เมื่อกี้เกือบแห้งนี่นะช็อตเมื่อกี้ โอ้ยอีลนอแบกเกินอันเนี้ย อุ้ยแรดโลว่าหัวเอาเรื่องถ้าไม่มีเพื่อนเราน่าจะแพ้นะ ก็ผมก็จะพยายามฝึกเล่นตัวนี้ให้บ่อยขึ้นนะเนี่ยเรากูขึ้นโลม่วงมาเนี่ยตันแล้วเนี่ย อ่ะ สกอร์ก็เป็นประมาณนี้นะก็ไม่อยากแบบ เอาบ้าคิวอะไรมากก็เป็นคลิปชิวๆไปนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ สำหรับจะเป็นคลิปอะไรเก่าไปนั้นก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ รับการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality.